ต่อจากคาบที่แล้วนะครับที่เราจบกันในเรื่องที่ว่าอย่าใช้กริยาสองตัวซ้อนกันนะครับใน simple present tense นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ ข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับก็คือคนไทยหลายๆคนนะครับนิยมใช้ verb to be is am are กับกริยาอื่นๆช่องที่หนึ่งนะครับซึ่งเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นบ่อยจนบางครั้งเราก็ไม่รู้ว่าที่แท้แล้วมันไม่ควรใช้คู่กัน คนไทยชอบเข้าใจว่า I am กับ I ใช้แทนกันได้ you are กับ you ใช้แทนกันได้ we are กับ we ใช้แทนกันได้ they are กับ they ใช้แทนกันได้ he กับ he ใช้แทนกันได้ she's กับ she หรือ it กับ it นะครับ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วใช้แทนกันไม่ได้ เพราะว่า I'm ย่อมาจาก I am นะครับ ซึ่งจะไม่มีความหมายเหมือนกับ I เฉยๆนะครับ เราต้องไม่ลืมว่า verb to be มันแปลว่าเป็นอยู่คือนะครับ ดังนั้น I am ฉันเป็นอยู่คือจะมีความหมายไม่ตรงกับ I ฉันฉัน you are ก็เหมือนนะครับ ก็จะไม่เหมือนกับ you we are ก็จะไม่เหมือนกับ we รวมทั้ง they are ก็ไม่เหมือนกับ they ครับผม และ he is ก็ไม่เหมือนกับ he นะครับ เขาเป็นอยู่คือก็ไม่เหมือนกับเขา she is เธอเป็นอยู่คือก็ไม่เหมือนกับ she เธอเธอเฉยๆนะครับ it is ก็ไม่เหมือนกับ it นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวัง ก็ลองดูตัวอย่างประโยคที่ว่าเขานิยมใช้ผิดกันก็คือลองดูตัวอย่างที่หนึ่งนะครับอยากจะบอกว่าฉันไปตลาดทุกวันจันทร์ ประโยคที่ถูกต้องเราต้องบอกว่า I go to the market every Monday แต่คนไทยจะลืมนะครับ ชอบเอา am มาใช้ติดกับ I เป็น I'm แล้วก็ตามด้วยกริยา go นะครับ ความหมายมันก็เลยจะผิดนะครับ ยกตัวอย่างเช่น I'm go to the market every Monday อย่างนี้ความหมายก็จะเปลี่ยนทันที ไม่ได้แปลว่าฉันไปตลาดทุกวันจันทร์ แต่จะกลายเป็นว่าฉันเป็นอยู่คือไปตลาดทุกวันจันทร์ ซึ่งไม่ได้มีความหมายที่ถูกต้อง คุณมาที่บ้านฉันทุกวัน ก็เช่นกันครับ ประโยคที่ถูกต้องก็คือ you come to my house every day อย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ you are come to my house every day ซึ่งคนไทยเราจะติด you ก็ต้องมี are เหมือนกับเป็นนิสัยนะครับ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ ดังนั้น you are come to my house every day คุณเป็นอยู่คือมาบ้านฉัน มาที่บ้านฉันทุกวัน มันก็เลยไม่ถูกต้องนะครับอลองดูตัวอย่างประโยคถัดไปนะครับ เขาทำงานร่วมกับ Mary ประโยคที่ถูกต้องจะต้องเป็น he works เติม s ประธานเป็น he เหมือนที่เราเพิ่งเรียนไปเมื่อคาบที่แล้วนะครับประธาน he กริยาเติม s he works with Mary อย่างนี้ถูกต้อง ไม่ใช่ he work with Mary หรือ he works with Mary เราไม่มี apostrophe s ที่ย่อมาจาก is หลัง he นะครับ เพราะมันจะกลายเป็นว่าเขาเป็นอยู่คือทำงานกับ Mary ซึ่งความหมายก็ไม่ใช่นะครับ uh, it makes sense to me make เติม s นะครับ เพราะว่าประธานเป็น it ส่วน it makes sense to me ผิดนะครับมัน it ต้องไม่มี s นะครับ เราอย่าติดใส่ s ให้ it เป็นประจำนะครับ คนไทยเราชอบติดอย่างนั้น อันสุดท้ายนี้คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราใช้เราจะต้องระมัดระวัง เพราะว่าในบางครั้งบางกรณีเมื่อเราใช้ผิดชีวิตก็เปลี่ยนนะครับ เพราะความหมายมันก็เปลี่ยนไปด้วย ยกตัวอย่างประโยคนี้นะครับ เราอยากจะบอกว่าพวกเขาชอบสุนัข ประโยคที่ถูกต้องก็คือพวกเขาประธานเป็น they ตามด้วยกริยา like ที่ไม่เติม s ตามด้วยสุนัข dogs ถ้าเราไปใช้เป็น they are like dogs อย่างนี้นะครับ เราไปเอา verb are มาใช้กับ like ด้วยอย่างนี้ เราจะต้องระวัง เพราะคำว่า like ตัวนี้สามารถเป็นคำบุพบท preposition ได้นะครับ มีความหมายแปลว่าเหมือน หรือแปลว่าเช่น เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราใช้ they are like dogs อย่างนี้นะครับ เหมือนเรากำลังไปด่าพวกเขาว่าพวกเขามีลักษณะเหมือนหมา เป็นอยู่คือเหมือนสุนัข เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังนะครับ อย่าใช้ verb to be ไปซ้อนกับกริยาช่องที่หนึ่งอื่นๆนะครับ verb to be แปลว่าเป็นอยู่คือก็ใช้ verb to be ไปเลยนะครับ ตามกฎที่ผมเคยแนะนำไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าเขาตามด้วยอะไรได้บ้างนะครับ
ใครจะว่าผมผมเป็นนายกรัฐมนตรีแบบนี้ ผมจะเป็นแบบนี้ เวลาดีผมก็ดี เพราะการเป็นผู้บัญชาคนเนี่ย ไม่ใช่ใจดีตลอดเวลา หัวเราะเข้าไป
ผมไม่ได้เห็นเป็นพลเอกประยุทธ์ผมเห็นเป็นคน คนคนธรรมดาคนหนึ่งคนไทยคนหนึ่งที่มีโอกาสไปเป็นนายกแล้วก็มีความตั้งใจมุ่งมั่นอยากจะแก้ปัญหาประเทศชาติกับประชาชนเท่าที่ความสามารถที่จะทำได้เลยทำให้ผมมีไฟขึ้นมาอีกว่าเฮ้ยไอ้ที่เคยคิดจะทำพรรคแบบนี้ ทำสิ เห็นภาพท่านอย่างนั้นอ่ะท่านเป็นคนใจดี เป็นคนใจอ่อน แล้วก็เป็นคนมี มีเมตตากรุณา รักลูกน้องแต่บุคลิกลักษณะท่านอาจจะดูผงผางแต่จริงๆไม่ใช่ แล้วก็เป็นคนที่ฟังเหตุฟังผล พูดได้บางคนบอกไม่กล้าพูดพูดไม่ได้ไม่จริงอ่ะแต่ว่า เราก็ต้องพูดให้ถูกเคมีเช่นท่านไม่ชอบพูดการเมืองคุณไปนั่งพูดการเมืองใครจะพูดกับคุณ
ไม่เคยมีประเทศไหนที่สื่อไม่ให้เกียรติผู้นำแบบประเทศนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว อนุโมทนาสาธุครับ
บางเรื่องคนอาจจะบอกเอ๊ะ ทำไมทำแบบเนี้ยแต่จริงๆทุกอย่างน่ะ มันมีเหตุมีผลทั้งนั้นแม้แต่พวกเราอ่ะเราจะทำอะไรสักอย่างทีเราก็อาจจะคิดซ้ายคิดขวาหน้าหลังเอาไปอย่างนี้สุดท้ายมันอาจจะผิดพลาดก็แก้ไขมันผมคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องฉลาดหรือไม่ฉลาดมันเป็นเรื่องเหตุผลในการตัดสินใจ น้องถามผมวันนี้ว่าทำไมตั้งพรรค ผมก็บอกพวกนี้คนเป็นเออเขาใช่อ่ะใช่อยากอยู่ด้วยมา แต่ถ้าให้ผมไปชวนไปกระชากลากถูใครผมไม่ทำเพราะมันเป็นอนาคตของทุกคนผมมาผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำได้แค่ไหนแต่ผมต้องทำผมมั่นใจ แต่เราไปบอกคนอื่นเขาแล้วไปเอาเขามา ไปทำเราเกิดชนะเราเดินหน้าได้ดีก็ดีไปแต่ถ้าเรามาแล้วเราล้มเหลวขึ้นมาอนาคตเขา ชีวิตเขา ไปด้วย ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมทำก็คือขายความคิดให้ดูว่าผมจะทำอะไรผมจะเป็นแบบไหนถ้าคุณจะคิดมาหรือไม่มาตัดสินใจเอง
Love you.